สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่อโรคาวาไรตี้ในเทปพิเศษค่ะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เพื่อมาพูดคุยกับตัวแทนจำหน่ายน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ Mushroom Plus ค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะกับพี่ธนพงษ์ปานยิ้มนะคะ หรือว่าพี่ต้นของเรานั่นเองนะคะพี่ต้นคะก่อนที่พี่ต้นจะเข้าสู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายของน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
ครับใช่ครับ <clears throat> ครับ
พี่ต้นประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก็ที่ผ่านมาก็ทำงานส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ก็มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
เขาบอกว่าการทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
ครับ
เหมือนเป็นเสือนอนกิน
ก็คล้ายๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ
เหรอคะ
ครับมันมีรายละเอียดยิบเยอะ
แล้วอย่างนี้พี่ต้นเข้าสู่ธุรกิจน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ตัวน้ำเห็ดสกัดเนี่ยก็บังเอิญได้รู้จักกับคุณแม่ของท่านประธาน
ค่ะ
นะครับ ก็พอดีทำบุญร่วมกัน จริงๆเป็นเรื่องทำบุญจริงๆ ก็ไปวัดด้วยกันแล้วก็เจอกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แกก็ชักชวนเข้ามาดู พอเรามาเห็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวน้ำเห็ดใช่ไหมฮะคือเราค่อนข้างมีความสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าในเมืองไทยตัวเห็ดตอนนี้กำลังได้รับความสนใจ แล้วก็สินค้าตัวนี้ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่อยู่ในท้องตลาด
ค่ะ
อ่าก็สนใจตัวสินค้าแล้ว พอมาดูเรื่องธุรกิจเรื่องรายได้อะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็เลยสนใจหันเข้ามาทำ
แล้วพอเราได้มาเข้าสู่ในธุรกิจน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะคือธุรกิจนี้เนี่ยให้อะไรกับพี่ต้นบ้างคะ
ครับ ก็ธุรกิจตัวนี้นะจริงๆแล้วในเรื่องรายได้ก็ส่วนหนึ่ง แต่พอทำไปแล้วนะตอนเริ่มทำใหม่ๆ
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกที่ดีมากกับธุรกิจตัวนี้นะครับมันเป็นความประทับใจลึกๆ
ค่ะ
คือการที่เรามาเริ่มทำปุ๊บเนี่ยเราได้ไปหาลูกค้าเอง
ค่ะ
พูดคุยกับลูกค้าเอง รับโทรศัพท์เอง
ค่ะ
นะตอบคำถามลูกค้านะครับ ทีนี้ตอนเรามีโอกาสได้ไปพบปะลูกค้าเนี่ยเราไปเห็นลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบางทีเจ็บป่วย
ค่ะ
อายุมากโรคภัยไข้เจ็บมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่พอเขารับไปทานแล้ว
ค่ะ
ในระยะขวดสองขวดสามขวดแรกเนี่ยอาการเขาดีขึ้นเห็นชัดเจน
ค่ะ
เรารู้สึกประทับใจตรงนั้นว่าเอ้ยเราช่วยเขา
อืมค่ะ
รักษาใช่ไหม คือเขาไม่ต้องไปหาหมอมีโหโทรมาบ่นมากมายว่าไปหาหมอเป็นแรมปี
ค่ะ
ไม่หาย แต่พอมาทานน้ำเห็ดแล้วไม่กี่ขวดก็ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้อันนี้เราความรู้สึกว่าเหมือนเราทำบุญ
ค่ะ เหมือนเราไปช่วยเขา
ครับ ใช่เราไปช่วยเขา
ค่ะแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าโอ้โฮพี่ต้นเนี่ยเดินทางนะคะไปในหลายๆจังหวัด
ครับ
แอบไปเล็ง
ครับ
นะคะเพื่อที่จะขยาย
ถูกต้อง
นะคะตรงนี้ตอนนี้พี่ต้นมีเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายในกี่สาขากี่จังหวัดแล้วบ้างคะ
ตอนนี้ที่เปิดอยู่ที่เป็นจังหวัดเลยนะครับ ก็มีประมาณเจ็ดจังหวัด
ดูแลอยู่เจ็ดจังหวัด
ประมาณเจ็ดจังหวัด แล้วก็จะทำต่อไปนะครับ
ค่ะ
จะขยายไปเรื่อยๆนะจังหวัดที่ยังไม่มีตัวแทน
ค่ะ
เราก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะเข้าไปเปิดเป็น dealer ที่นั่นขึ้นมาทุกที่ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนต้องรีบ ไม่อย่างนั้น
ครับถูกต้องไม่งั้นผมจะเปิดทุกที่ที่ยังไม่มีคนขาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวน้ำเห็ดเนี่ยคือเราทำแล้วเราสบายใจ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คือในระบบทั้งธุรกิจเลยดีมากสินค้าดี
ค่ะ
ระบบบริษัทดีแล้วมันเป็นอะไรที่เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องเครียดมากไม่ต้องซีเรียสเหมือนเราทำงานทั่วไปกับเปรียบเทียบกับธุรกิจตัวอื่นน้ำเห็ดนี่เราขายของไป
ค่ะ
สบายใจไปได้เที่ยวไปบริษัทมีโปรโมชั่นมากมายในการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
คุ้ม
ค่ะ
ครับได้เงินด้วยได้ช่วยคนด้วยใช่ไหมมีงานแบบไหนที่เป็นแบบนี้หายากครับ
ค่ะ หายากนะคะ
ครับ ถ้าใครสนใจที่จะทำ
ค่ะ
รีบนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกไม่กี่จังหวัดที่ยังว่างๆอยู่นะครับเชิญครับธุรกิจตัวนี้ดีมากนะครับผม
ค่ะ นะคะ แล้วไม่ทราบว่าพี่ต้นมีแนวทางในการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ในธุรกิจตัวน้ำเห็ดหนึ่งอย่างที่เราต้องมั่นใจคือมั่นใจในตัวสินค้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับบริษัทนะครับโดยเฉพาะประธานผมค่อนข้างมั่นใจในตัวประธาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคนหนุ่มไฟแรงมีมุมมองที่ดีแล้วก็รายได้ที่ดี
ค่ะ
แล้วเราทำงานจริงจังไปหาลูกค้าด้วยความจริงใจ
ค่ะ
นะครับสำเร็จแน่นอน
สำเร็จแน่นอนนะคะการันตีแล้วก็
ครับผม
confirm นะคะ ด้วยตัวแทนจำหน่ายที่ดูแลอยู่แล้ว เจ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจต้องรีบแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นท่านนี้เขาจะไปคว้ามาแน่นอนนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ต้นคุณธนพงษ์ปานยิ้มเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับผม ครับ
พบกับรายการอโรคาวาไรตี้ในเทปพิเศษได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและพี่ต้นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใส่ใจสุขภาพและหมั่นเติมเต็มสมดุลให้กับร่างกายของคุณ ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ